อานุภาพของบทสวดอะค่ะหลวงตา อานุภาพของแต่ละบทอะ อยู่ขึ้นอยู่กับอะไรเหรอคะ
ขึ้นอยู่กับจิตกับบทสวดเป็นเนื้อเดียวกัน มีฤาษีดาบสมีฤาษีไหมแถวเนี้ย มีนักพจน์ไหมมีนักบวชที่เล่นอาคมไหม ไปถามท่านสิพวกที่บริกรรมคงกระพันน่ะ มันต้องบริกรรมจนจิตกับ อาคมเป็นเนื้อเดียวกันนะ ถึงจะยิงไม่ออก แต่นี่เข้าใจยัง สวดแล้วเป็นอะไร ไม่ต้องอธิบายเลย ถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิล่ะ แล้วมันจะเป็นอะไร ใช่ไหม <laughs> จิตเราควบคุมธาตุมันอยู่ใช่ไหม อย่าว่าแต่โรค ใกล้จะตายเลยท่านบอกถ้าสวดจริงๆก็หายทุกโรคแหละ เอาขนาดคนเล่นอาคมน่ะ ยิงยังไม่เข้าอ่ะคิดดูเนี่ย พวกท่องคงกระพันน่ะ จิตกับอาคมมันก็ต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ มันถึงจะยิงไม่เข้าถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิล่ะ เราจะเอาอายุยืนแค่ไหนล่ะ ปัญหาว่าเรา จะอยู่กับพลังงานจักรพรรดิวันละกี่ชั่วโมงล่ะ ใช่ไหม ทุกวันนี้ ความรู้สึกของเราเนี่ยมันไปทางไหนล่ะ ตื่นเช้าไปทางไหน กลางคืนไปทางไหน กลางวันก็ไปทางไหนอ่ะ ก็ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายไง ใช่ไหม ตาเห็นก็ไปเราหูนี่ก็ไปทั้งวันแหละเป็นทางโลกทั้งวันแหละ แล้วเราห่างมัน วันละกี่ชั่วโมงล่ะ เราห่างเมื่อกี้ห่างนะห่างนะชั่วโมงหนึ่งนะ เรานั่งสวดมนต์หลับตาบางคนก็หลับตาบางคนลืมตา ปัจจุบันกรรมไม่มีแล้วนะ ใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายมันไม่ได้มีอะไรก็อยู่ในบทสวด มันก็ห่างอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยธรรมะที่เราเห็นนะ ถ้าเราห่างวันหนึ่งหลายชั่วโมงล่ะ แล้วนานๆเข้าล่ะเราบังคับมันได้ล่ะ เหมือนเขาบังคับ จิตกับอาคมที่เขาบริกรรมเหมือนโบราณที่เขาบริกรรมอาคมแล้วรักษาโรคอันเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นแม่ชีถามมาถูกละ ความหมายของบทสวดคือพลังงานนั่นแหละ ก็เหมือนเราสวดพาหงส์อะ พาหงส์ถ้าให้หลวงพี่แปลก็เปรียบเกี่ยวกับอะไรหลวงพี่ ก็เกี่ยวบารมีของพระพุทธเจ้าท่านสร้าง เป็นมีอะไรมั่งล่ะ มีเมตตา ใช่ไหมเรามีอะไรมีสัจจะ แล้วก็มีอะไรอ่ะแปด ทานอ่ะมีทานนะนั่นพลังงานตรงนั้นอ่ะ ถ้าเราสวดชินบัญชรล่ะ พลังงานอะไรล่ะ ก็พลังงานพระพุทธเจ้าไงพลังงานพระอรหันต์นะ ซึ่งมันรวมไปแล้วไง มันรวมแล้วนะฮะมันรวมแล้ว แต่ถ้าเราสวดพุทโธ นี่ก็รวมไปแล้วถ้าเรานิ่งๆเนี่ยมันก็จะเย็นสบายแล้ว ถ้าเราจักรพรรดิล่ะ มันก็จะวืบวืบวาบวาบมาอาจจะมี วิญญาณอะไรพวกนี้มาสวดกับเรา เราก็จะสัมผัส หรือคลื่นของหลายๆอย่างสวดจักรพรรดิเนี่ยเพราะนั้นถ้าคนสวดนานๆจะเข้าใจนะฮะ ยิ่งมาสวดในถ้ำเนี่ย แม่ชีคืนนี้ไม่ต้องไปหรอก นอนในถ้ำสวดเลย สวดทุกครั้งเอ้ามาสวดด้วยกันนะภูมิแถวเนี้ย สวดสบายๆไม่ใช่ก็รู้สึกแล้ว ไม่ใช่เราคนเดียวเนี่ยว่า <laughs> เนี่ยมันเพลินตรงเนี้ยนะฮะ ถ้าไม่กลัวผีนะฮะ กลัวไหมผีอ่ะ เรียบร้อยแล้วถ้ากลัวก็ ความกลัวมันสัมผัสไม่ได้หรอก ความกลัวนี่ก็ขนลุกฮะ เวลาสวดก็สั่นๆ สัมผัสอะไรไม่ได้